องคมนตรีตรวจเยี่ยมและติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอจังหวัดตาก วันนี้ที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ ตำบลแม่ตื่น อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง เดินทางไปตรวจเยี่ยม และติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ ซึ่งจัดตั้งขึ้นตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการช่วยเหลือราษฎรชาวไทยภูเขาเผ่าปกากยอ จำนวน สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครัวเรือน ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอท่าสองยาง และอำเภอแม่ระมาด ซึ่งเป็นพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดาร ให้สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น โดยมีการส่งเสริมอาชีพด้านเกษตรกรรมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่เหมาะสมกับพื้นที่รวมไปถึงสร้างความตระหนักให้ราษฎรรู้สึกหวงแหนและฟื้นฟูป่าต้นน้ำ อันจะเป็นการเพิ่มพื้นที่ป่าและสร้างความสมบูรณ์ให้กับระบบนิเวศ รวมทั้งการพัฒนาให้มีสถานที่จำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรของชุมชนที่มีความมั่นคงและยั่งยืน จากนั้นองคมนตรีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมอ่างเก็บน้ำแม่หินหลวงน้อย บ้านห้วยโป่ง ตำบลแม่ตื่น อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก ซึ่งสร้างโดยกรมชลประทาน มีความจุเก็บกักน้ำได้ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน ลูกบาศก์เมตร เพื่อเป็นแหล่งน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคและใช้ในการเกษตร ในช่วงฤดูฝนพื้นที่ สองร้อย ไร่ และฤดูแล้ง ห้าสิบ ไร่ รวมถึงใช้ในการสนับสนุนโครงการหลวงเลอต่อด้วย